สวัสดีค่ะ <laughs> หลังจากที่ไม่ได้เจอกันอย่างยาวนานเลยนะคะทุกคนก็วันนี้กลับมาแล้วนะคะสำหรับ 100 Baby Challenge นั่นเองนะคะสำหรับใครที่กำลังรออยู่เนาะขอโทษด้วยนะคะที่ให้รอนานค่ะทุกคนพอดีว่า เรามีปัญหากับเกมเล็กน้อยถึงปานกลางเลยนะคะทำให้เราไม่สามารถ เข้ามาเล่นได้นะทุกคน แต่ว่าเราได้ทำการแก้ไขมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็กลับมาเล่นได้ปกติแล้ว ก็มาเจอกันใน 100 Baby Challenge กันเลยนะคะ ที่เราเนี่ยสัญญาไว้นะคะ น้องคนนี้ จะมารับไม้ต่อจากน้องวีของเรานั่นเองทุกคน เราก็ทำการแต่งตัวแต่งหน้าให้น้องก่อนเลยก็แล้วกันนะคะ แต่ว่า 100 Baby Challenge ของเราเนี่ยไม่ได้ธรรมดานะทุกคน เพราะว่าเราเนี่ยจะให้น้องนะคะเป็น แวมไพร์นั่นเองสำหรับใครที่อยากจะเห็นน้องเป็นแวมไพร์ใช่ไหมอะ มาแล้วนะคะมาแล้ว ก่อนอื่นนะคะก็ หลายๆคนคงจะงงว่า เอ๊ะปกติคนอื่นเขาเล่นเป็นคนธรรมดาเป็นซิมธรรมดากันอะไรเงี้ย แต่นี้เล่นแวมไพร์อย่างเงี้ยมันจะเป็นอะไรหรือเปล่านะคะเราก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ก็มาลุ้นกันนะคะทุกคนถ้าเกิดว่าแวมไพร์เนี่ยมีลูกกับ ซิมธรรมดาทั่วไปที่เป็นคนใช่ไหมมันก็จะแบบว่า ปกติอาจจะมีลูกเป็นคนด้วยผสมกับแวมไพร์อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าเราเอาแวมไพร์ไปมีลูกกับนางเงือกพวกเนี้ยทุกคน มนุษย์ต่างดาวอะไรอย่างเงี้ย มันก็น่าลองเหมือนกันนะเราก็เลยแบบว่า เราก็จะเล่นให้ท้าทายมากกว่าเดิมนะคะก็เลยให้น้องเนี่ยเป็นแวมไพร์ นั่นเองนะคะสืบสานตระกูลแวมไพร์ของน้อง เราได้ตั้งชื่อให้น้องนะคะทุกคนว่าน้องตะหลิวนั่นเองนามสกุลเนี่ยเราหาอยู่นานมากไม่รู้จะเอาอะไรดีแต่ว่าเราก็นึกได้ว่าเอ๊ะน้องวีเนี่ยนามสกุลวิลสันนี่นาเราก็เลยแบบว่าเอ๊ะอยากให้สองคนนะคะมีอะไรเกี่ยวข้องกันนิดนึงก็เลย ตั้งนามสกุลให้เหมือนกับน้องวีนั่นเองนะคะอาจจะเป็นญาติห่างๆ <laughs> นี่ก็จะเป็นลุคชุดลำลองของน้องนะคะทุกคนดูกันรอบๆจะมีไฟเสน่ห์ให้น้องด้วยนะ นี่จะเป็นชุดทางการนะทุกคนจริงๆมงกุฎอะเราบอกก่อนว่าเราเอาไม่ออก จริงๆเราจะเอาออกแล้วและนี่ก็เป็นชุดพละนะคะของน้องชุดออกกำลังกาย ต่อกันด้วยชุดนอนนั่นเองทุกคนสีเขียวน่ารักอย่างนี้เลยนะคะ ชุดปาร์ตี้อะทุกคนไปงานปาร์ตี้แนวเจนนี่แบ็คพิงค์นะคะ ดูสวยเนาะ <laughs> ชมเอง ชุดว่ายน้ำอะทุกคน ดูความเหลื่อมอลามนี่ทุกคน อย่างกับงู อันนี้เป็นชุดหน้าร้อนนั่นเองทุกคนรู้สึกว่ากล้ามน้องจะเยอะนิดนึง แต่ว่าไม่เป็นไรนะคะ ดูเป็นผู้หญิงแข็งแรงเนาะ น้องเป็นแวมไพร์ทุกคน แล้วก็จะเป็นชุดหน้าหนาวนะคะ ทุกคนก็อากาศหนาวต้องนุ่งห่มผ้าหลายหนาๆหลายชิ้นหน่อย <laughs> ต่อไปนะคะจะเป็นลุคแวมไพร์ของน้องนั่นเอง นี่จะเป็นชุดลำลองนะคะ ก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรมากนะคะ เมคอัพก็เปลี่ยนแค่ ลิปสติกนั่นเองนะคะ แล้วก็เปลี่ยนฟันให้น้องด้วยนะคะ ฟันของ EA เนี่ยเราสังเกตว่าค่อนข้างที่จะเหลืองนะคะ พอมาอยู่กับสีผิวโทนนี้นะทุกคน เดี๋ยวเราค่อยไปโหลด mod ฟันมาก็แล้วกันนะคะ <laughs> ค่อยเปลี่ยน ก็ total look ของน้องก็จะประมาณนี้นะคะ เอาเป็นว่า น้องจะอยู่บ้านไหน จะเริ่มต้นชีวิตยังไงนะคะ ก็ไปดูกันเลย และนี่เป็นเมืองใหม่นะคะ Cottage Living ของเรา เราก็เลือกไว้เป็นบ้านแบบมุมบนเลยทุกคน ริมน้ำตกนะคะ จะเห็นว่าบ้านเล็กๆ สร้างไว้แล้ว คือเราก็หามาหลายที่แล้วแหละว่าน้องเนี่ยจะอยู่ที่ไหนดี อยากได้ที่ที่มันกว้างๆทุกคน แต่แบบ มันก็ดันอยู่นอกกริดซะงั้นไป มันก็ไม่มีไฟจะใช้นะคะ เราก็เลยเลือกที่นี้มาทุกคนนี่ ถึงจะไม่ได้กว้างมากนะคะ เราก็ได้อยู่อะก่อนอื่นนะ เราก็มาสร้าง ที่หลบแดดให้น้องก่อน อย่าลืมนะทุกคน เราลืมไปแล้วว่าน้องเป็นแวมไพร์ มาซะสว่างจ้าขนาดนี้นะ โดนไฟแผดเผาแย่เลยดิ นะ ก่อนที่น้องจะตายนะทุกคน เราต้องเอาน้องไปหลบแดดก่อนนะคะ นี่คือสาเหตุที่เราสร้างบ้านหลังน้อยของเรานะคะ สร้างไว้ก่อนแล้วเดี๋ยว คลิปหน้าเนี่ยเราค่อยมาสร้างบ้านแบบเต็มรูปแบบให้น้องนะคะ ตามงบที่เหลืออยู่นี้เนาะ แล้วก็ทุกคนจะเห็นพลังงานแวมไพร์ของน้องนะคะ ล่างขวา เราก็มาเพิ่มคะแนนพลังอำนาจกันก่อนเลย มีอยู่2คะแนน มาดูกันนะคะ ช่องล่างนะคะทุกคนจะเป็นเหมือนกับว่าแวมไพร์ฝึกหัดอะไรแบบเนี้ย แล้วก็คิดอยู่ว่ามันจะมี พลังอันนึงนะคะ ที่สามารถให้แวมไพร์เนี่ยอยู่กลางแสงแดดได้ นั่นแหละทุกคน แล้วก็เลยหาอยู่สักพักเนาะ แล้วก็ไปเจอรูปอันที่มันเป็นพระอาทิตย์ไม่แน่ใจว่าเป็นอันนี้หรือเปล่า เดี๋ยวค่อยให้พลังน้องแบบมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยมาเลือกให้น้องนั่นเอง แล้วเรานะคะก็ได้ตัดสินใจเลือกอันแรกนะคะ เป็นค้างคาวนะคะ ร่างค้างคาวก็คือเวลาน้องไปไหนมาไหนอะไรเงี้ย มันจะได้เดินทางได้เร็วมากยิ่งขึ้นนะคะ ใช้2แต้มพอดีเลย แล้วก็วิธีเพิ่มพลังของแวมไพร์นะคะทุกคน แล้วก็จะนั่งให้น้องเนี่ยนั่งสมาธิแบบนี้ มันจะมีคำสั่งอยู่นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยมาทำให้ดู อย่างนี้นะคะ พลังน้องนะคะ ก็จะเพิ่มขึ้นนั่นเองนะจ๊ะ อุ้ยโป๊ไปเนี่ย สำหรับคนใหม่ที่ผ่านเข้ามานะคะ ไม่เคยเจอช่องเราก็สามารถกดไลค์กด Subscribe ไว้ได้นะคะ มาดูกันว่าน้องตะหลิวนะคะ ที่มารับไม้ต่อจากน้องวีเนี่ย จะสามารถมีลูกให้ได้100คนไหม ส่วนกฎนะคะก็ตอนนี้เนี่ยเราไปอ่านกฎของฝรั่งมา ซึ่งมันจะต่างกับกฎของคนไทยอยู่บางข้อ เดี๋ยวเราไว้สรุปรวมนะคะ กฎที่เราเนี่ยท้าทายเราหรือว่าเราพอรับได้เนี่ย เราก็จะมาตั้งกฎไว้ก่อนเริ่มคลิปนะคะ ให้ทุกคนได้รับฟังกันนะคะ สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนเนาะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับการแต่งบ้านให้น้อง เรา comeback แล้วค่ะทุกคน ไว้เจอกันนะจ๊ะ บ๊ายบาย